วันนี้เข้ามาชม เรือนไทยสาครสามชุกของลุงเช้งนะครับ
ไปจะว่า
ก็ลุงเช้งก็เปิดหนังให้ดูนี่เปิดไฟด้วย นี่เปิดหนัง โอ้หาดูยากเลยครับหนังแบบนี้ นี่หนัง16นะครับ
โอ้ย
16 มิลลิเมตร นี่หนังโบราณจริงๆไง
ขาวดำ
หนังนี้ไม่ตก100 ปีเลยมั้งเนี่ย
ได้ที่โบราณ
เนี่ยนะโบราณเลยเปิดไฟก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายมุม เดี๋ยวถ่ายโอ้โหนี่ใครจะมาชมมาได้เลยนะครับ บ้านลุงเช้งใกล้ๆวัดสามชุกนะครับเรือนไทยสาคร เมื่อสักครู่นี้ไปเจอลุงเช้งที่วัดไปให้อาหาร
ผมจะ
หมาให้อาหารสุนัขที่วัดนะครับแกก็เลยชวนมาดูที่บ้านแก ผมอยู่ที่นี่ตั้งนานไม่เคยเข้ามาดูแกสักทีนะครับ ลุงแกชวนมา ธรรมดาที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับรับคนนักท่องเที่ยวจากตลาดสามชุกมาที่บ้านของ เรือนไทยสาครของลุงเช้งนะครับ สนใจก็ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับมีเรือทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เรือจากตลาดสามชุก
แพงมากเลยแพงมากเลยไปเที่ยวไปเถอะ ผมไม่ใครรู้ไม่เคยใครรู้จักเท่าไหร่
นี่ หนังอะไรหนัง
หนังโป๊
โอ้8
แต่ไม่
มีหนังโป๊ด้วย <laughs> นี่หนัง16นะครับ ใครสนใจก็มาชมได้นะครับ เปิดเสาร์อาทิตย์ ขึ้นเรือจากตลาด100 ปีมาเลยนะครับ100 ปีสามชุกของเรานะครับลุงเช้งก็จะขับเรือพานักท่องเที่ยวมาชมกันนะฮะ นี่
เขาไปก่อนเขาไปสัมผัสกัน ไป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 เดี๋ยวมืดจะมืด
ครับวันนี้มา ร้านโกเชงนะครับ ที่นี่เขาเรียกอะไรคาเฟ่ไง คาเฟ่โบราณ
จ้า
<laughs> กาแฟโบราณ
ไอ้จะมาเก่าคนนี้คุณ
เออ
ให้ดูโต๊ะโบราณนะ
รู้สึกว่าตอนนี้ที่นี่ถ่ายละครเรื่องอะไรเนี่ยตะกี้บอกเรื่องอะไร
กงกรรม
เดี๋ยวกงกรรมมันกำลังออนแอร์อยู่
กรงกรรม ช่องสามกำลังออกอากาศอยู่6 โมงเย็นนะครับ ก็มาถ่ายที่นี่มีฉากแต่งงานมีฉากลงเรือขันหมาก
ตรงนี้ก็หม่อมน้อยถ่ายเรื่องแผลเก่านะของนี้เป็นร้านกาแฟ
อ๋อ มีขายกาแฟด้วยมันเป็นหนังโบราณหรือไงผมไม่ได้ดูด้วย
ใช่
แนวโบราณ
มาก็พระก็ ทำตลาดอยู่ข้างบนนั้นเลย
นี่ที่จำหน่ายสุรา
อ๋อตรงนี้ขายเหล้าไงมีเหล้าก็ห้ามโทรไงเลยเก็บเลย
รัฐบาล นี่นะ ต้องเก็บใช่ป่ะ
เก็บไปเข้าร้านแล้วก็โทรไป
นี่ น้ำผึ้ง
แล้ว
นี่ประตูยังไม่เห็นนะเนี่ย
นี่ท่าน สสจ้องชัยนะครับนี่ตั้งแต่ปีอะไรไม่บอกปีเนี่ย
ต้องดู 29
29ไง
21ยุคกิจสังคม29 มาแบบนี้เดี๋ยวไป
อ๋อ นี่แสดงว่า ลงสมัยแรกเลยมั้งเนี่ยใช่ป่ะ
ลงอะไรแพ้
กิจสังคม
จบมาใหม่ๆนะ
ประพัดทุกทีอ่ะ
อ๋อเท่านั้นนะ
ผมเรือก็อยู่เนี่ยผมไม่กติต้อง
จบทนายความมาใหม่
นี่มีปฏิทิน
แม่ของเนี่ย
อะไรเนี่ยแม่โขงโอ้โห
ยาวๆใช่ไหม
โน่นใครอะชื่ออะไรคน
อ๋อไอ้อะไรกันเล่า
อะไรอ
มรกต
ยามิ
๋อมรกตเนี่ยเออ
ไอ้
แทนมรกต
นี่ ใครว่าลืมละ
สุปยามิ
คุณคุ้น
มิเกล
อ๋อสุปัญญามิเกลโอ้โหหุ่นดีนี่นะ
มาถ่ายที่สามเรื่องแล้วเนี่ยมิเกลมาที่เนี่ย
ก็น่าจะเป็น
เขาเป็นรองมิตรนั่นนะจากฝรั่งเศสนะ
เนี่ยนะ
เขาเป็นรองมิตรอะไรก็ไม่เป็นรองไม่รอง
ร้องเพลงไม่เคยรู้เลยเป็นเสียงผู้ชาย
รอง
กลับมาดูบรรยากาศเก่าๆครับ ก็ใครจะมาตลาดร้อยปีนะครับลุงเช้งมีเรือบริการ
ลงเรือต้องลงเรือมาที่นี่อย่างเดียว
ล่องเรือมาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะ
รถจะเอามา
ล่องเรือมาชมลุงเช้งก็จะเป็นไกด์ให้ชมแต่ละห้องละห้องเลยนะครับ
ไลฟ์สดไว้
นี่ทำไมเจอกันตะกี้เมื่อวัดที่วัด <laughs> ผมไม่ได้มาดูเลย
วางจาก
เห็นลุงเช้งลงมานานแล้วผมก็ไม่ได้มา
เช็คต่อไปคันนี้
นี่
นี่คือตู้เย็นโบราณ100 ปีเนี่ย
แฟนคนที่สองของลุงเช้งนะครับหนูก็ยังลุงเช้งนี่บอกจะ80เลยนะเนี่ย
79เลยค่ะ
แล้วป้าล่ะป้าเท่าไหร่เนี่ย
ป้า70ค่ะ
70อย่างเงี้ย ยังแข็งแรงกันดีอยู่เนี่ย
ค่ะ
นี่ตู้เย็น100 ปีเนี่ย
ตู้เย็น100 ปีตู้
เนี่ยนะ
เย็นไม้
เนี่ยนะ
ตู้เย็นไม้ใช้
นี่เขาบอกตู้เย็นไม้100 ปี
เปิดดูได้เปิดดูได้
แล้วก็ใช้อะไรใช้น้ำแข็งแทนใช่ไหม
ใช้น้ำแข็งก็เป็นนะ
โอ้นี่
น้ำแข็งเอาบนตู้เย็นตู้เย็น
ข้างบนเปิดได้
ไม่ใช่น้ำแข็งใช้แกลบว่ะ
ที่
ใช่ใช่
ของวางด้วยลูก
โค้กนี
เอาของเปล่า
่กินได้นี่เนี่ย
ได้ได้ได้เลยค่ะ
อ๋อนึกว่าโค้กเก่า
นี่
นี่โอ้น้ำแข็งก็แล้วนั่นแช่เย็น
น้ำแข็งวางอ่ะ
เอาน้ำแข็งวางข้างล่าง
น้ำแข็งวางบนนี้เลยครับตู้เย็นโบราณ
น้ำแข็งวางข้างล่าง
สมัยก่อน ยุคนั้นนะคงจะไม่มีไฟฟ้านะ
ใช่ใช่
ต้องใช้เนี่ยน้ำแข็ง
บางทีถ้า 100 ปีมันตกไฟไงพอตกไฟก็ตู้เย็นจะไหม้
นี่ โอ้ของเก่าๆทั้งนั้น ก็มาดูกันได้นะครับใครที่สนใจอยากดูของเก่านะของวันวานนะครับตอนบางคน นี่ถ้าต่ำกว่า50นี่แทบจะไม่ได้ดูก็ไม่เคยเห็นกันแล้วมั้งเนี่ยนะ
ค่ะ
ต่ำกว่า50อย่างน้อยคน50 60นี่ได้ยังทัน
นี่จัดอารมณ์ได้อารมณ์หมดทุกอย่าง
รุ่นผมยังทันนะครับตลาดสไตล์อย่างนี้
ที่ตัดผม
มีตัดผมด้วย
ตัดผมสมัยโบราณ
ตัดผมที่นี่มีหมดนี่มี กาแฟร้อนโอเลี้ยงยกล้อชาเย็นร้อนโอวัลตินนะครับเสาร์อาทิตย์มา กินได้เปิดขายเสาร์ <laughs> อาทิตย์เปิดขาย
เสาร์อาทิตย์ขายฮะเปิดนะทุกที่หรอมีเรือวิ่งเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาที่นี่ขึ้นมาหลัก
นั่งเรือเที่ยวจากตลาดร้อย
โล นั่งกินกาแฟโบราณ
โน่น ข้างในนี่มีเสื้ออะไรคอกระเช้า <laughs> สายเดียวสายเดียว สายเดียวโบราณ คอกระเช้ามาก็มาหาซื้อกันได้นะครับไปฝากคุณย่าคุณยาย ก็มาเที่ยวกันนะครับตลาดร้อยปีเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาคงไม่ได้ เปิดวันนักขัตฤกษ์วันหยุดพิเศษ
เราก็ได้เนี่ยงานเยอะงานดูแลบ้านต่างๆนี่ปลูกขึ้นในเสาร์นี่ขีดปลูกไทยนี่
ครับวันนี้
เชิญ
มาชมบ้านไทยสาครเรือนไทยสาครเนี่ย
ไปค่อยครับ
แล้วถามลุงเช้งเนี่ยตอนนี้เปิดวันอะไรบ้างเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ครับมันเปิดเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์เน้นเสาร์อาทิตย์นะ
มาได้เลยครับแต่พยายามมาทางเรือนะฮะเพราะว่า
มาได้ อ๋อ
มันธรรมดาเรา มาทางรถเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะเราต้องอธิบาย จะมีการต่างๆนะครับที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ในชีวิตนะ ทุกอย่างก็จะสัมผัส กับของเก่าชิ้นๆนั้น
ของเก่า บางชิ้น100 กว่าปีนะ
เช่นวิทยุคุณจะได้ฟังเสียง พัดลมคุณจะได้บรรยากาศของเย็นๆของพัดลมโบราณ
หนังด้วย <laughs> หนังมีนะ
หนังเราจะมีหนัง16หนัง8 มิลฉายให้ ศึกเรียนรู้กันครับ
นั่นน่ะสิเนี่ยบ้านมาดูนะครับล้อมรอบเลยนะครับไม่ใช่น้อยเลย
นี่มา
นี่
มีตลาดเก่ามีพิพิธภัณฑ์
ลุงเขาเปิดให้ดูฟรีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นเรือของบริการลุงก็คนละ50 บาท
ไปกลับ50 บาทถูกนะ
50 บาทไปกลับนะถูก ไกลเหมือนกันนะเนี่ยกี่กิโลเนี่ย2-3ได้ไหม จากตลาดมา
นะฮะ
3-4 กิโลไปกลับก็5 กิโลได้ไหมกว่าไหม
ตลาดมา 2 กิโล นะแล้วละฮะ2 กิโลกว่า5
5-6 กิโล
กิโลละ 4-5 กิโล ไปชมบรรยากาศของสวน
นั่นน่ะสิมาชม
สบาย สวนก็เลยจะไม่มีกันอยู่แล้วสมัยโบราณอย่างละมุดโบราณอะไรเงี้ยละมุดจะลืมบอกเอาไว้นะแล้ว
อ๋อเนี่ยนะโอ้ต้นใหญ่นะละมุด ที่เห็นนี่ครับต้นละมุดโอ้โหไม่เคยเจอนะครับต้นใหญ่อย่างนี้ส่วนใหญ่จะเห็นแค่ท่วมหัวแค่นั้นเอง
มะปรางกัน100-200 ปีมะปรางต้นอย่างนี้มะปราง
อ๋อ
เห็นมะปรางข้างหลังเมื่อกี้
อ๋อด้านหลังก็มีต้นมะปรางโอ้
เดี๋ยวมาดูตลาดล่างคาแถมเลยมั้ย
โอ้ อ๋อ เดี๋ยวลุงเข็งแกจะพาไปดูตลาด
ตลาดล่าง
ล่างเรียกตลาดล่าง
เล่นตลาดบน
นี่นะครับต้น ละมุด
โบงอันนี้นี่อยู่เนี่ย
นี่โอ้โหต้นไม่ใช่เล็กเลยนะครับ ลงเดินไปที่ต้นละมุด <laughs> ไปว่าจะขนาดไหน <laughs> ลองไปลองผ่านใกล้ๆต้นละมุดให้เขาดูนะว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ต้นละมุดนะครับ
ละมุดโบราณ
เนี่ ย เคยเห็นแต่แค่สูงแค่ท่วมหัวเนี่ยครับลูกละมุด นี่มาดูตลาด
มะม่วงอะไรเนี่ยมะม่วงสีตายเนี่ยทองดำเนี่ยบอกให้ลุงตาใสมาตัดไปทองดำนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อทองดำยังอยู่ยังมีอีกนะเดี๋ยวนี้หากินยากนะ
เยอะแยะมีหลายต้นที่นี่ นี่มะปราง
หากินยากเลยทองดำเดี๋ยวนี้
นี่ตรงนี้ล่างนี่ร้านทองยุคแรกเนี่ยร้านทอง
เป็นเด็กๆผมมันไม่มี นี่ร้านทองทรัพย์สิน ทอง
ป้ายโบราณเนี่ยตู้ทองโบราณ
ช่างทอง นี่นะ โอ้โห นี่
ร้านทองโบราณ
ทองโบราณนะ
<laughs> อย่างนี้หายากอย่างนี้เยอะแหละ
หายากแล้ว
หาแบบนี้
ตลาดแบบนี้เนี่ย ทางนี้ล่ะทางนี้มีอะไร
ร้านถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูป
ร้านทอง ร้านถ่ายรูป แล้วว่าแดดมันกินสี
อ๋อนี่ถ่ายรูป แต่นี้ยังเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับนี่ของยังไม่เก่ามากเท่าไหร่
ก็เอามาก็หายดิ
ตะกี้ด้านบน นั่นน่ะสิอยู่ใกล้ๆไง
นั่นแหละ ย่อนะ
หายเหมือนกัน
ไรกงไรก้าอยู่บนหมด
โอ้ถ้าดีๆมาไว้งี้ไม่ได้นะ
นี่เอานี่มาตั้งโชว์เนี่ยไปถ่ายไปเอง
ไอ้นี่ของ นี่วิดีโอ วิดีโอที่กล้องถ่ายรูปแต่ก็เป็นรุ่นใหม่หน่อยเพราะว่า
มันก็ เอาของดีๆมามันก็
ลุงเชงบอกเอาดีๆของเก่ามากๆไม่เหลือ
หายเลยทำขันหน้าขายทั้งตู้เลยนะ
<laughs> ไม่เหลือ เออ โอ้โห
ขันหน้ายังหาย
บอกกลัวอย่างเดียวไม่กลัวอะไรกลัวปวก ขโมยยังไม่กลัวเท่าปวกเลยเงี้ย <laughs> นี่ยังมีหนังสือยิ่งอะไรอย่างนี้ด้วย
เอามาเอาเงี้ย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 
อืม
ตรงนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าโบราณ
อืม
นี่ประตูโบราณเนี่ยตะเกียบ
อืม นี่ดนตรีไทย
หนังสือมารวมในเก็บร้านก๋วยเตี๋ยว
อื ม
ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ย มาทั้งหมด
นี่ครับใครที่อยากจะชมนะครับมาได้
ออนไม่ติดไม่มีออนก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เสาร์อาทิตย์นะครับ หรือว่าถ้าเป็น ทัวร์ชุดใหญ่ๆวันธรรมดาก็ โทรนัดลุงเชงก็ได้นะครับ
ไปไม่ติดละ
นี่ลุงเชงถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวกลางวันหรือมาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่เบอร์โทรอะไรเนี่ยติดต่อ
086นี่ร้านขายยา
3ตัว 086
751
751
2686
2686ติดต่อลุงเชงมาได้นะครับ
ร้านขายยาเนี่ยซื้อยา
ถ้าท่านจะนำคณะมาดูกัน
นี่ซื้อยาโบราณ
หลายๆคนนะครับลุงเชงก็ต้อนรับนะครับ ให้ชมฟรีนะฮะ
เป็นซื้อยาโบราณ
ก็ มีสินค้าจำหน่ายบ้างก็มาอุดหนุนลุงแก แบบนี้หาดูยากเลยนะครับนี่บ้าน
ติดไฟนี่ร้านขายยา
นี่ร้านขายยานี่ร้านยาโบราณ โตร้านยาโบราณ โอ้ นี่อะไรนี่ร้านตัดเสื้อ
ขายยา ตัดเสื้อเนี่ย
ตัดเสื้อนี่จักซิงเกอร์
เนี่ยตัดเสื้อ
ซิงเกอร์
ตัดเสื้อ
นี่โอ้นี่
<laughs>
โอ้
เต้
นี่ร้านตัดผม
ตัดผม
ยังตัดได้ไหมเนี่ย
ได้
ลุงเชงตัดได้ไหม
ได้
โอ้
นี่แบตเตอรี่มันจะเรียกอยู่
นี่ลุงเชงนี่พอๆก็พ่อผมเลยสารพัดช่าง
แรกนี่นี่แบตเตอรี่อยู่นี่
เออ เนี่ยเอาไปเลียนมือนะ <laughs> สมัยก่อนผมเป็นเด็กๆนะ
<laughs> นี่ เวลาเห็นแต่หลังโกมเลยของแท้ในยุคแรกของโลกเลยดิเสื้อกล้ามนี่หายาก
แน่แน่นะ แน่นะ ไอ้กรรไกรตัดผมอย่างเงี้ยตอนเด็กๆพ่อตัดให้นะโอ้โหหนีบตีจิ๊ด
นี่ร้านตัดผมนี่
หลับก็หวีตีหัวอีก
น้ำมันกระตุก นี่โบราณ
โบราณโบราณแท้
ร้านนั้นของมันเต็มอยู่
ก็
เสื้อร้านตัดผม
มาเที่ยวชมก็ได้นะครับเรือนไทยสาครสามชุกตลาดร้อยปีนะครับติดกับแม่น้ำท่าจีนเลย ลุงเช้งจะมีเรือบริการ เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนะครับตะเลิกนะครับ
ตัดผมของเก่าก็มาได้
ก็ ไปขึ้นที่ตลาดร้อยปีนะครับคนละ50 บาทค่าเรือไปกลับ
ซอย3นะมี
ตรงซอย3 หน้าสันเจ้า
เจ้าเดียวมีเจ้าเดียว พอเรือยังไม่ไปรอหน่อยแล้วกัน
หน้าสันเจ้า
ตอนนี้มีเรือวิ่งอยู่ลำเดียวตอนนี้
ถ้าเกิดมายังไม่เห็นเรือก็นั่งรอสักหน่อยหนึ่ง
เนี่ยซอย3อ่ะ
ซอย3
ซอย3
ตรงศาลเจ้า
ตลาดโบราณ
ครับ ก็เดี๋ยวให้ชมแค่นี้นะครับ